โอเค ฉันอยากจะพูดถึง Maeve จากซีรีส์ The Boys เพิ่มอีกสักหน่อยแน่นอนว่านี่เป็นตัวละครที่ฉันชอบที่สุดตัวหนึ่งในซีรีส์นี้เลย เธอแข็งแกร่งมากแล้วก็เท่มากจริง ฮ่าฮ่า เป็นเหมือนนักรบหญิงแบบอเมซอนใช่ไหมล่ะ ซึ่งเราก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Wonder Woman แน่นอนว่านี่แหละที่พวกเขานำมาใช้ แม้แต่ชื่อ Maeve เองก็ยังมาจากตัวละครของ DC ตัวละครจาก DC ตัวละครอเมซอน เพราะฉะนั้นเธอไม่ได้อยู่ในระดับนั้น และเราก็ไม่ได้คาดหวังให้เธอเป็นแบบนั้นด้วย ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบเธอกับ Wonder Woman ในแง่นั้น แต่เราก็เห็นเธอในแง่ของการไต่ระดับของเธอเอง เธอคือ Wonder Woman สำหรับ Homelander นั่นแหละจริงไหม เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับซูเปอร์แมน ดังนั้นพวกเขาไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตระดับพระเจ้า นี่แหละคือสิ่งที่พวกเขากำลังมองหา ดังนั้น Maeve จึงให้มุมมองที่แตกต่างกับเราเหมือนกับที่ Homelander เป็นเวอร์ชันเบี่ยงเบนของซูเปอร์แมน เขาคือซูเปอร์แมนแต่ถ้าเขามีบาดแผลทางใจมากมาย และจะเป็นยังไง นั่นแหละคือ Maeve ใช่ไหม ดังนั้นเธอจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของเฟมินิสต์เหมือนกับถูกล่ามโซ่ไว้จริง ฮ่าฮ่าในขณะที่ Wonder Woman ยืนหยัดเพื่อความจริงความยุติธรรมความเมตตาและพลังของผู้หญิง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ Maeve ก็แค่ถูกสร้างมาให้เป็นแบบนั้นเองใช่ไหม เธอเล่าเรื่องราวว่าครั้งหนึ่งเธอเคยอยากเป็นฮีโร่ เธอพยายามจะเป็นแบบนั้น แต่ในโลกของวอทเธอก็แค่เป็นเครื่องมือทางการตลาดชิ้นหนึ่งเท่านั้น เหมือนกับว่าพวกเขาเอาเธอไปจากจุดที่เธอเคยเป็นจริงๆ ในเชิงสัญลักษณ์ จากพลังที่ยิ่งใหญ่กลายเป็นแค่เครื่องมือที่พวกเขาใช้ประโยชน์ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเฟมินิสต์แบบองค์กรเมื่อมันขายอำนาจให้กับสิ่งนี้ สิ่งที่เธอได้รับก็คือการถูกเอาเปรียบ เธอถูกนำเสนอเหมือนเป็นเทพีที่ถูกขายท่ามกลางความสกปรก นั่นแหละคือวิธีที่พวกเขานำเสนอเธอจริง ๆ ใช่ไหม แล้วมันก็มีมุมมองแปลกๆเกี่ยวกับตัวเธอด้วย เพราะเธอเองก็มีส่วนร่วมกับการกดขี่นี้ไม่ใช่แค่อย่างเดียว เธอซับซ้อนกว่านั้นมาก เพราะเธอเริ่มต้นจากการเป็นคนดีจริง ฮ่าฮ่าแล้วเธอก็ได้เห็นความน่าสะพรึงตัวทั้งหมดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจาก Homelander มันคือการกดขี่ข่มเหง และเธอก็มีเหตุผลหลายอย่างนะ เธอไม่สามารถทำอะไรกับมันได้จริง ๆ เธอพยายามแล้ว และเธอก็พยายามทำสิ่งนี้ โอเค ฉันอยากจะพูดถึง Maeve ในซีรีส์ The Boys เพิ่มอีกหน่อย และแน่นอนว่านี่เป็นตัวละครที่ฉันชอบที่สุดตัวหนึ่งในซีรีส์นี้ เธอแข็งแกร่งมากเป็นเหมือนนักรบเมซอน ผู้ศักดิ์สิทธิ์อะไรทำนองนั้น ซึ่งเราก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Wonder Woman แน่นอนว่านี่แหละคือสิ่งที่พวกเขาหยิบยกมาใช้ แม้แต่ชื่อ Maeve เองก็ยังมาจากตัวละครใน DC ตัวละครใน DC ตัวละครอเมซอน ดังนั้นเธอไม่ได้อยู่ในระดับนั้น และเราก็ไม่ได้คาดหวังให้เธอเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เปรียบเทียบเธอกับ Wonder Woman ในแง่นั้นจริง ๆ แต่เราก็เห็นเธอในแง่ของระดับพลังของเธอ เธอคือ Wonder Woman สำหรับ Homelander เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับซูเปอร์แมน ดังนั้นพวกเขาไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตในระดับพระเจ้านี่แหละคือมุมมองที่พวกเขาต้องการจะสื่อ Maeve จึงให้มุมมองที่แตกต่างกับเราเหมือนกับที่ Homelander เป็นเวอร์ชันเบี่ยงเบนของซูเปอร์แมน เขาคือซูเปอร์แมน แต่ถ้าเขามีบาดแผลทางใจมากมายล่ะ นั่นแหละคือ Maeve ใช่แล้ว ดังนั้นเธอจึงดูเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของเฟมินิสต์ที่ถูกพันธนาการไว้จริง ฮ่าฮะ ในขณะที่วันเดอร์วูแมนยืนหยัดเพื่อความจริงความยุติธรรม ความเมตตาพลังทางกายภาพ และพลังของผู้หญิง Maeve ก็แค่ถูกสร้างมาให้เป็นแบบนั้นใช่ไหม เธอเล่าเรื่องราวว่าครั้งหนึ่งเธอเคยอยากเป็นฮีโร่ เธอพยายามจะเป็นแต่ในโลกของว่าเธอก็แค่เป็นเครื่องมือทางการตลาด เหมือนกับว่าพวกเขาเอาเธอจากการเป็นคนที่ทรงพลังกลายเป็นแค่เครื่องมือที่พวกเขาใช้ประโยชน์ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเฟมินิสต์แบบองค์กรเมื่อมันขายความเข้มแข็ง เพื่อสิ่งนี้สิ่งที่เธอได้รับก็คือการถูกเอาเปรียบ เธอถูกนำเสนอเหมือนเป็นเทพีที่ถูกขายท่ามกลางความสกปรก นั่นแหละคือวิธีที่พวกเขานำเสนอเธอจริง ๆ ใช่ไหม แล้วมันก็มีมุมมองแปลกๆเกี่ยวกับเธออยู่เหมือนกัน เพราะเธอเองก็มีส่วนร่วมในความกดขี่นี้เธอไม่ได้เป็นแค่เหยื่อเท่านั้น เธอซับซ้อนกว่านั้นมาก เพราะว่าเธอเริ่มต้นด้วยความดีจริง ๆ แล้ว เธอก็ได้เห็นความน่าสยดสยองทั้งหมดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจาก Homelander มันคือการกดขี่ข่มเหง และเธอเองก็ด้วยเหตุผลหลายอย่างเธอไม่สามารถทำอะไรกับมันได้จริง ๆ เธออาจจะพยายามแต่เธอก็ทำได้แค่นั้น เราจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครนี้จากเธอ แต่ทั้งหมดนี้สะท้อนความจริงอันเจ็บปวดเกี่ยวกับผู้คนที่อยู่ในระบบที่พังทลาย สิ่งนี้อาจจะเหมือนกับวงการบันเทิง หรือแม้แต่รัฐบาล หรืออะไรก็ตามที่ผู้คนแค่เล่นตามน้ำเงียบ ฮ่าฮ่าและเธอก็เริ่มรู้สึกผิดรู้สึกเฉยชาอืมแล้ว ในที่สุดก็มีความกล้าหาญขึ้นมา แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญลักษณ์คลาสสิกของการเป็นอัมพาตทางศีลธรรม ที่เธอติดอยู่กับมัน เธอเหมือนกับผู้ชมเงียบๆที่สุดท้ายกลายเป็นฮีโร่แบบไม่เต็มใจ ดังนั้นมันจึงเขียนออกมาได้ดีมากในแง่ของการที่เธอเป็นตัวแทนของตัวละครนั้นใช่ไหม นี่มันเป็นงานเขียนที่เรียกได้ว่าไปอีกระดับหนึ่งจริง ๆ ในแง่นี้ แล้วก็มีประเด็นเรื่องความเป็นตัวตนทางเพศของเธอที่ถูกนำเสนอในรายการทั้งเรื่องความเป็นไบเซ็กชวลักษณ์ของเธอแล้วเธอก็ และพวกเขาก็แสดงออกอย่างชัดเจนมากแบบว่าพวกเขาไม่ได้ ปิดบังเรื่องความเป็นไบเซ็กชวลักษณ์ของเธอเลย เธอรักผู้หญิงคนนี้และเธอก็มีเรื่องราวต่างๆ ที่เธอมีเซ็กกับผู้ชาย ในฐานะที่เป็นฝ่ายคุมเกม พอเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาพวกเขาก็เหมือนกับแย่งมันไปจากเธอ ทั้งที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเธอเองที่เธออยากเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวมาก ฮ่าฮ่า เธออยากเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เป็นความลับปกป้องมันเอาไว้แต่พวกเขาก็พรากสิ่งนั้นไปจากเธอ แล้วพวกเขาก็เริ่มสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้เธอหมายถึงคุณจะเห็นได้จากทิศทางของหนังเรื่องนี้ สุดท้ายเธอก็กลายเป็นแบบนั้น และในหลาย ๆ แง่มุมเธอก็กลายเป็นเหมือนเทพีที่กำลังเสื่อมถอย นี่แหละคือสิ่งที่ระบบทำกับสิ่งที่เคยเป็นตัวแทนของความสดใส และทรงพลังแบบนี้ แต่ตอนนี้เธอกลายเป็นเหมือนคนติดเหล้าเหมือนหมดไฟไปแล้ว เธอรู้สึกหมดศรัทธากับโลกใบนี้โดยสิ้นเชิง และสิ่งนี้ก็สะท้อนถึงการเสื่อมสลายของตำนานในโลกที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยัน พลังของเธอนั้นเหมือนเทพเจ้าแต่บาดแผลทางใจที่เธอต้องเผชิญแม้ว่าเธอจะแข็งแกร่งทางร่างกายแค่ไหนก็ตาม เธอยังคงอ่อนไหวต่อความรู้สึกถูกทอดทิ้งความรู้สึกผิดและความเงียบงัน ดังนั้นเธอจึงเป็นเหมือนอาธีนาผู้มีปัญญาแต่กลับถูกเมินเฉย และสุดท้ายก็ถูกลดทอนเหลือแค่ภาพลักษณ์ภายนอก เธอยังคงแสดงด้านฮีโร่ของตัวเองออกมาเหมือนกับว่าคนคาดหวังให้เธอเป็นฮีโร่ และสุดท้ายก็มาถึงจุดที่เธอรู้ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแค่เรื่องโกหกเธอพูดแบบนั้นเอง เธอพูดประโยคหนึ่งของเธอออกมา เมื่อก่อนฉันเคยฝันอยากช่วยโลกแต่ตอนนี้แค่อยากเอาตัวรอดในโลกนี้ก็พอ และนั่นก็สะท้อนถึงต้นทุนของระบบนี้เหมือนกัน เหมือนกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับฉันไม่อยากจะพูดเลยแม้แต่บางครั้งกับคนที่อยู่ในระบบนั้น เองด้วยคุณก็รู้ใช่ไหม เหมือนกับคนอื่นๆ เขาก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เธอก็ใช้ชีวิตแบบนี้จริง ๆ ใช่ไหม เธอใช้ชีวิตที่ดูเหมือนมีเสน่ห์จากภายนอกคุณเข้าใจไหม บางทีเธออาจจะเถียงฉัน เรื่องชีวิตเธอมีเสน่ห์แค่ไหน หรือได้ประโยชน์อะไรจากมัน เธอเป็นตัวละครที่ซับซ้อนมากคุณก็รู้ใช่ไหมจริง ๆ แล้วเราก็ได้เห็นมุมมองนี้ของไดอาน่าอีกครั้ง ดังนั้นฉันถือว่านี่เป็นเวอร์ชันหนึ่งของไดอาน่าและฉันก็ไม่คิดว่ามันจะมีเยอะขนาดนั้น ที่เราจะสามารถชี้นิ้วไปได้ชัดเจนเหมือนกับ Maeve และฉันจะพูดถึงเธอและเรื่องของเธอมากขึ้น คุณก็รู้ความสัมพันธ์ของเธอกับ Homelander ซึ่งสำคัญมาก และความสัมพันธ์ของเธอกับแอนนี่ซึ่งสำคัญมากเช่นกันขอบคุณที่แวะมานะถ้ามีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติม ก็บอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ